มาแล้วค่ะ ผัดเผ็ดปลาดุก เมนูบ้านๆที่หลายๆคนชอบ จะเป็นกับข้าวหรือกับแกล้มก็ได้นะคะ กินกับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยมากๆเลยค่ะ ปลาดุกจะอร่อยก็ต้องไม่เหม็นคาวนะคะ เริ่มจากเรามาล้างปลาดุกกันก่อนค่ะ วิธีล้างก็ง่ายๆเลยค่ะคลุกด้วยเกลือและแป้งมันคลุกเคล้าจนทั่วแล้วนำไปล้างด้วยน้ำเปล่าสัก 2-3 น้ำ แป้งมันก็จะดูดซับเมือกและกลิ่นคาวของปลาดุกได้ วิธีนี้ก็จะช่วยดับกลิ่นคาวได้ระดับหนึ่งค่ะ จากนั้นนำไปล้างน้ำเปล่าสัก 2-3 น้ำ เสร็จแล้วเพื่อให้มั่นใจในการดับกลิ่นคาว ใช้น้ำส้มสายชู 2 ช้อนโต๊ะคลุกเคล้าอีกครั้งแล้วพักไว้ 10 นาที จากนั้นก็นำไปล้างออกสัก 2-3 น้ำ เพียงเท่านี้ก็หมดกังวลเรื่องกลิ่นคาวของปลาดุกแล้วค่ะ พอล้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็มาเริ่มทำกันเลยนะคะ วันนี้ใช้ปลาดุกครึ่งกิโลค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปประมาณ 3 ช้อน ใส่พริกแกงเผ็ด จะใช้เป็นพริกแกงใต้แบบนี้ก็ได้ค่ะ รสจะได้แซ่บๆ ใช้พริกแกงเผ็ดประมาณ 2 ช้อนโต๊ะ ผัดจนพริกแกงหอมดีระหว่างนี้อย่าใช้ไฟแรงนะคะ พอหอมดีแล้วก็ใส่น้ำลงไปเล็กน้อยก่อน ผัดพอพริกแกงข้นและหอมดีแล้วก็เพิ่มน้ำลงไปได้ค่ะ ระหว่างนี้ก็ปรุงรสได้เลยนะคะ ใส่น้ำปลา 1 ช้อนโต๊ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายและผงปรุงรส ชิมรสชาติดูสูตรนี้จะไม่หวานมาก ผัดเผ็ดปลาดุกวิธีทำก็จะเหมือนแกงปลาดุกเลยค่ะ จากนั้นพอน้ำเดือดอีกครั้งเราก็ใส่เนื้อปลาลงไปได้เลยนะคะสำหรับสมุนไพรที่จะใส่ก็จะมีกระชายหั่นฝอย พริกไทยอ่อนใบมะกรูดและพริกแดง พอเดือดปุดๆแบบนี้แล้วก็เรียงปลาใส่ลงไปได้เลย เรียงปลาลงไปทีละชิ้นแบบนี้ เพื่อให้ปลาแต่ละชิ้นโดนน้ำแกงอย่างทั่วถึง ใส่ปลาลงไปแล้วเราจะไม่คนนะคะ โรยกระชายลงไปแล้วปิดฝาค่ะ ปิดฝาไว้ประมาณ 7-10 นาที พอครบเวลาแล้วเปิดฝาแล้วพลิกกลับด้านอย่างเบามือ พลิกกลับผัดไปมาจนปลาดุกสุกดีแล้ว ใส่พริกไทยอ่อน ใบมะกรูดและพริกแดง สุดท้ายตามด้วยใบกะเพรา ผัดพอให้ใบกะเพราสลดดีแล้ว ก็เตรียมตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ผัดเผ็ดปลาดุกเมนูบ้านๆ ทำง่ายๆ ลองไปทำดูนะคะ ไม่ว่าจะทานเป็นกับข้าวหรือกับแกล้มก็อร่อยค่ะ อย่าลืมลองไปทำดูนะคะ สุดท้ายขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตามครัวมาดามเจนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ